คร่าวหงษ์หินนะครับ มาเถิงบทตี้ 16 ต๋อนตี้ 8 แล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป๋นแบบสามแบบสามรสเหมือนเดิมนะครับ ก็คือก๋านตี้เอาภาษาล้านนาเก๊าเหง้านะครับ มาสีดำๆ นี่นะครับ และมาถ่ายทอดเป๋นสีฟ้านี่นะครับ คือภาษาปริวรรตแบบตี้สองนะครับ แล้วก็แบบตี้สามนะครับ ก็คือสีแดงๆ นี่นะครับ ก็คืออย่างอี้นะครับ ในภาษาล้านนาเก๊าเหง้าของเปิ้นนี่นะครับ เปิ้นก็สมบูรณ์แบบในตั๋วของเปิ้นอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะเขียนได้หลายแบบนะครับ มาหลายตี้หลายตางนะครับ อย่างใดเปิ้นก็เป๋นแบบฉบับภาษาล้านนานะครับ เมื่อเอามาปริวรรตเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองเนี่ยนะฮะ ก็คือสีฟ้าๆ นี่นะครับ หลักก๋านก็คือยืมเอาอักษรไทยนะครับ มาเทียบเพื่อเป๋นอักษรล้านนานะครับ เป๋นตั๋วเป๋นตั๋วไป อย่างเช่นอย่างอี้นะครับ ตั๋วมอม้ามาเทียบเป๋นตั๋วมะ อย่างนี้นะครับ ตั๋วนอหนูเนี่ยเทียบมาเป๋นตั๋วนะ อย่างนี้นะฮะ ตั๋วขอไข่เทียบมาเป๋นตั๋วขะ อย่างนี้นะฮะ ตั๋ววอแหวนเทียบมาเป๋นตั๋ววะ นะฮะ พอดีตั๋วนี้มันเป๋นตั๋วละนะครับ แตนตั๋วนอหนูนี่นะครับ ตั๋วตอเต่าเทียบมาเป๋นตั๋วตะ อย่างเงี้ย ตั๋วกอไก่เทียบมาเป๋นตั๋วกะ อย่างเงี้ยฮะ ตั๋วทอทหารเทียบมาเป๋นตั๋วตะ อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก๋านอ่านนั้นนะครับ มันก็จะต้องแบบนี้นะ แบบภาษาปริวรรตนะฮะ ก๋านอ่านนั้นจะต้องใจ๊หลักภาษาล้านนาอ่านนะครับ คนตี้จะอ่านได้ก็คือคนตี้ฮู้เฮียนภาษาล้านนามานะครับ สำหรับคนตี้บ่เกยเฮียนภาษาล้านนามาฮะ มันก็มาอ่านแล้วมันบ่ได้ใจ๋ความนะครับ บ่ได้สำเนียงนะฮะ อย่างเอี้ยนะฮะ เปิ้นอ่านว่าแม้นขวัญตกไก๋ อย่างเงี้ยนะฮะ แล้วมาอ่านแบบอี้โพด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 ไปมันก็ผิดสำเนียงแล้วครับ บ่ได้นะ สำหรับคนตี้บ่เกยเฮียนภาษาล้านนามานะครับ จะเป๋นคนไทยภาคอื่นใด เป๋นฝรั่งมังค่าลุกตี้ไหนมานะครับ เมื่อมาอ่านสีแดงๆ เพนะครับ คือภาษาปริวรรตแบบตี้สามนะครับ ก็คือหลักก๋านก็คือเมื่อปี๋ 28 นะครับ เปิ้นได้มีข้อตกลงก๋านปริวรรตแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือเอาภาษาไทยนะครับ มาสะกดต๋ามเสียงกำอู้ภาษาล้านนานะครับ เสียงออกมาอย่างใดบันทึกไปต๋ามนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะบ่ได้รากศัพท์ตี้สวยงาม ก็บ่จ๋ำเป๋นนะครับ เอาเสียงว่านะครับ เอาเสียงหื้อได้ว่านะครับ เน้นนะครับ เน้นเสียง อย่างอี้ก็แม้นนะครับ ตางบนเปิ้นว่าแม้น เขียนไปตรง ขวัญ เอาได้ เสียงได้ส่วน ตางบนเปิ้นอ่านตกนะครับ ถ้าเฮาจะมาเขียน ต ก เอี้ยนะฮะ ต๋ามภาษาไทยมันก็ตกนะครับ ตกมันเสียงเอกนะครับ มันบ่ได้ มันต้อง เฮาได้ยินเสียงตางบนเปิ้นว่าตกนะครับ ตก เฮาก็ใส่ไม้จัตวาไปเหียครับ อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยเปิ้นว่าไก๋นะครับ นะ ตางบนเปิ้นอ่านว่าไก๋นะ เฮาบ่ได้ฟัง บ่ได้ผ่อตังไอ้แบบสองนี่ละ ตางบนเปิ้นว่าไก๋นะครับ แต่ถ้าสมมุติเฮามาเขียนนี่สระไอ กอไก่เนี่ย มันก็ไกธรรมดานะครับ เฮาก็ใส่ไม้จัตวาไปเหียครับ ฟังไปแล้วเปิ้นว่าไก๋นะฮะ ก็คือไก๋นะฮะ อย่างเงี้ยนะครับ มันก็หื้อได้เสียงนะครับ เน้นเสียงนะ แต่ก็ยังว่านะครับ มันก็บ่ได้ครบสมบูรณ์ 100% แล้วนะครับ เพราะว่าระบบก๋านผันเสียงในภาษาล้านนากับภาษาไทยนะมันบ่เหมือนกั๋นนะครับ มันคนละรูปแบบนะครับ ผมได้อธิบายไว้ในวิดีโอแล้วนะครับ ตี้แนบมาเรื่องข้อจ๋ำกัดเนี่ยนะฮะ ลองไปเปิดดูนะครับ อย่างเช่นตั๋วนี้นะฮะ เสียงตี้เป๋นเสียงวรรณยุกต์โทพิเศษเนี่ยนะครับ อย่างอี้นะครับ ในภาษาล้านนาเปิ้นอ่านว่าข้ามนะครับ โทพิเศษ ข้ามนะครับ ภาษาปริวรรตแบบตี้สองนี่คือก๋านยืมเอาอักษรมาแทนนะฮะ แต่นี่คือตั๋วขะนะครับ อันนี้ตั๋วขอจ๊างอะ ไม้ขอจ๊างอะคือไม้โทนะครับ อันนี้ตั๋วมอม ตั๋วมะนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เปิ้นก็อ่านข้ามไปตวยเปิ้นได้นะครับ เนี่ยก็คืออ่านต๋ามหลักภาษาล้านนานะครับ แต่สีแดงๆ นี่ต้องอ่านแบบหลักของภาษาไทยนะครับ เพราะว่าเอาภาษาไทยมาเขียนนะครับ ถ้าอย่างอี้แล้วครับ อย่างอี้ก็อ่านว่าข้ามธรรมดา ข้ามนี่มันเสียงโทปกตินะครับ มันจะไปข้ามตวยเปิ้นปุ้นบ่ได้นะครับ มันข้ามธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงเอาจุดประดับไว้นะครับ เพื่อหื้อฮู้ไว้ว่า อ๋อ นี่แหละ วรรณยุกต์โทพิเศษของผมนะครับ เพราะฉะนั้นจะบังคับนะครับ บังคับหื้ออ่านข้ามไปตวยเปิ้นตังบนปุ้นนะครับ ได้อธิบายไว้ในวิดีโอแล้วนะ ลองไปเปิดดูนะครับ ทำความเข้าใจนะครับ สำหรับตั๋วยอนะครับ มีอยู่สามตั๋วนะครับ ตั๋วยอยักษ์ในภาษาล้านนานี่นะครับ ตั๋วแรกก็คือตั๋วยะนะครับ อย่างอี้นะครับ ตั๋วยะนะครับ ได้ยืมเอาตั๋วยอยักษ์นี่มาแทนนะครับ มาแทนนะฮะ มาเทียบแทน มันออกเสียงยอนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องอ่านว่ายักษ์นะครับ อย่างอี้นะ อ่านว่ายักษ์นะครับ ถ้าเป๋นตั๋ว อย ล่ะครับ ตั๋ว อย อย่างอี้นะครับ เป๋นกำตี้ผสมขึ้นมาหื้อออกไปสำเนียงยอยักษ์ไทยนะครับ มันเป๋นยอนะครับ อ่านว่ายานะครับ อย่างเอี้ยนะครับ และแถมกำนึ่งนะครับ คือในภาษาล้านนายังมีตั๋วยะแถมตั๋วนะครับ ยะนะครับ เสียงขึ้นจมูกนะ ออกไปตางสำเนียงยอยักษ์ไทยเหมือนกั๋นนะครับ แต่กำนี้มันเป๋นส่วนใหญ่แล้วก็บ่ใจ๊เป๋นพยัญชนะต้นนะครับ จะเป๋นกำประกอบตังหลังๆ นะฮะ อย่างเช่น สัญญาณ สัญญา อะหยังหมู่นั้นนะครับ มีหลายอย่างนะครับ ก็ใจ๊ยอหญิงเข้ามาแตนนะครับ สำหรับกำตี้เป๋นเสียงจัตวานะครับ ในภาษาล้านนานี้นะครับ จะออกได้ลึกกว่า ต่ำกว่า ยาวกว่าในภาษาไทยนะครับ อย่างเช่นนี้นะ เหลือง ในภาษาไทยอ่านว่าเหลืองนะครับ เหลือง ในภาษาล้านนาต้องออกเสียงว่าเหลือง มันมีต๊องจ๊างม้วนแถมนิดนึ่งนะครับ มันจะยาวกว่า ลึกกว่า ต่ำกว่า เหลือง อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอหื้อคนตี้จะเข้ามาอ่านในภาษาสีแดงๆ นี่นะครับ ภาษาล้านนาเนี่ย ก็โปรดเข้าใจ๋ไว้ตวยนะครับ ผมได้อธิบายไว้ในวิดีโอแล้วนะครับ ลองไปศึกษานะครับ วันนี้ผมจะลองจ๊อยหื้อฟังนะครับ แล้วท่านก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ว่าในระหว่างเดินไปเนี่ยนะ ก็ดูว่า เอ๊ะ ภาษาล้านนาเปิ้นเขียนอย่างอี้ ภาษาปริวรรตแบบสองเขียนอย่างอี้ ภาษาปริวรรตแบบตี้สามเปิ้นเขียนอย่างใด อย่างเงี้ยนะครับ แล้วท่านจะเข้าใจ๋ เมินๆ ไปท่านจะเข้าใจ๋ไปเองอะนะครับ แม้นขวัญตกก๋าย ตี้แขวงเมืองยักษ์ ผีดิบข้ามแดนเมือง หนทักขิณะ แคว้นผีตองเหลือง กิริเหลือง ภิกขาป่ากว้าง 32 ขวัญเจ้าอย่าได้อ้าง สอดพนมไพรป่าไม้ ขอเจิญมาเหน็บยังซ้อมดอกไม้ อันปักใส่ซ้อมมวลมีกุหลาบซ้อน ซ้อนดอกจุมปี สารภีสลิดกั๋นสั้น อนาถสนมเก็บมาเฟือฟัน ปักแซมซ้อนลื่นรส สะบันงา ผักกากาบสด บานเบ่งซ้อยมาลัย ตังดอกเกตเก๊า สะแลงหอมก๋าย งามวิไล พิกุลดอกน้อย ปักใบสีงามดีเป๋นถ้อย นิละบนลอยเหนือน้ำ ตังดอกใต้เฮือน ละขี้เลิศล้ำ หอมหดต้องก๋างคืน ข้าวต้มหน่วยน้อย ข้าวแคบแตนจืน ขวัญอย่าไปอื่น ก๋างดงป่ากว้าง เจิญมาเสวยฮดเจยหวานท่าน ข้าวหนมลูกหลานหน่วยน้อย ตังข้าววิตูจะโคเหียบฮ้อย สุนใส่อ้อยตาลทราย กล้วยจันทน์ตีบพร้อม มีมากเหลือหลาย ขอถวายป้อต๋ามองค์คำเจื้องเจ้า 32 ขวัญอย่าได้ต้องเต้า ตี้ป่าไม้มืด มุงเฟยโภชนะ บ่มีเสวย เจิญมาจมเจย สถิตอยู่สร้าง ตังหอมณเฑียรผาสาทหลังกว้าง มหาปลาเตศตอง